ครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เข้ามาบริเวณงานแล้วครับพี่น้อง ห้าโมงกว่านะครับ จั่งใดน้อเวทีเรา ขณะนี้ได้แล้วเพชรเม็ดหนึ่ง อยู่เทิงๆพู้นน่ะ กำลังโครงสร้างเวทีนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้จักโมงแล้วฟิล์มห้าโมงเท่าใด ขณะถ่าย ห้าโมงยี่สิบสามสิห้าโมงครึ่งนะครับพี่น้องเนี่ย อ่า ฉาก ไฟเนาะ ที่มันหลักๆเนาะครับ อุปกรณ์มันหลายพี่น้องครับ พี่ท็อปก็มาถึงแล้ว พี่ท็อปธนาชัย พี่เจ๋งเป้ง ไปเราไปหาน้องกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ซุปเปอร์สตาร์
จังเลย
นอนหรือยัง นอนกันหรือยัง
นอนอยู่ค่ะ
นอนเทิงรถค่ะ
นอนบนรถก็
แต่มันหลับๆตื่นๆ
เอาก็สิเป็นหลับๆตื่นๆจั่งใดนอนเทิงรถเทิงดีไหม แอร์ แอร์เย็นบ่ แอร์เย็นบ่
แอร์เย็นอยู่ค่ะ
แจ๋ว
เราอยู่ไสก่อนมื้อนี้
เราอยู่นี่ล่ะ ปากทางพัน เข้าพานทองครับ ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะครับ
อย่าลืมมาม่วนมาซื่นด้วยกันนะฮะ ตอนนี้พวกเราก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปหาเก็บบรรยากาศก่อน <laughs> ขอบคุณนะ ป๊าด พี่น้องๆนี่เจ็ด เห็นหมดทุกคนเลยนะครับ กันหนัง โอเจลี สวัสดีครับ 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 กำลังจอบฟังเพิ่นร้องเพลง ไปเราบัดนี้ ไปทางพี่ พี่จิงเป้งมาแล้วนะครับผม จิงเป้งพี่ท็อป ผู้ใดพี่คำแคน เป้ง มาแล้ว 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 อันนี้รถน้องสกาย น้องสกายก็มาแล้ว น้องฝรั่งน้อยโซเฟียก็มาแล้ว ที่สำคัญ ที่สำคัญเลย น้องฮ๊อดดี้ก็มาแล้วพี่น้องครับ ก็อยากน้องนำหมู่เนาะ เห็นว่าก็ได้ เห็นว่าก็ให้น้องนำแหน่เถาะ นี่ไงน้องโซเฟียมาแล้ว <laughs> รถเพิ่น รถเพิ่นก็เป็นตารักให้ นี่ครับ ไปชมบรรยากาศพู้นน่ะ เสี่ยนนท์ ซอบีเพิ่นพู้นน่ะ เวิ้นเว้ออยู่พู้นน่ะ คืนนี้ป๊าดโถ คนหลายคักพี่น้อง ดีใจเป็นตาดีใจนำอั่น ผู้จัดเพิ่นให้ครับ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน เนี่ย ของแท้ อันนี้พี่ท็อป
แต่ ฟิล์มถ่ายหน้านี่ฟิล์มบ่ต้องเว้าไว้เดะนี่
เป็นหยัง
ลอกออกลอก
ลอกบ่ ลอกการบ้านบ่ นี่ ตอนนี้รถมาจอดกันเต็มเลยนะครับ เนี่ย กำลังมาเดี๋ยวให้น้องมาก่อน เยอะมากเลย อันนี้พี่ฟอสครับพี่ฟอส อันนี้อาจารย์มือมีเข้าแล้วก็รถเสี่ยนนท์เนาะทีมงานขายอันเครื่องดื่มครับพี่น้อง บัตรราคานี่บ่นี่บ่นี่บ่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ เนี่ยพี่ฟอสมาถึงแล้วฟอสพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับป๊าดคือใส่แว่นดำแท้
<laughs> มามาฮอดแต่เหิง
มาฮอดประมาณสิบนาทีห้าโมงห้าโมงตรงครับ
ฮะ
โมงตรง
อ๋อไปพักไสกันมื้อมื้อนี้มื้อเช้านี้
นอน ผมพักอยู่ที่เดิมเลยครับ อยู่โคราช
อยู่โคราชแล้วก็จั่งมาบ่
ถ้าผมอยู่โคราชในเมือง หรือว่าประมาณสามสิบโลจั่งซี้ผมสิพักอยู่อารมณ์ดีรีสอร์ท
อ๋อ
เพราะว่า
มันอยู่ทางออกมาบ่
ถ้าเพิ่น แม่นถ้าเพิ่นรู้ว่าเราเป็นหมอลำจั่งซี้เพิ่นสิให้เข้าก่อนเวลาได้ครับ แล้วก็ไม่คิดเพิ่ม
อ๋อคือดีแท้วะ
แล้วก็มันเป็นโรงแรมที่ทุกคนแบบว่า อารมณ์ดีจริงจริงแบบยิ้มแย้มครับ
อา อารมณ์ดีบ่ แปลปัญญาอ่อนไปจั่งซี้ <laughs> อารมณ์ดีโพด
มันบริการดีครับ
เออ
ราคาก็
ย่อมเยาย่อมเยาเป็นกันเองเหมาะสำหรับศิลปินหมอลำเราเนาะ
แม่น ย่อมเยา แม่นครับ บ่มี อั่น รถบงรถบ้านคืออ้ายเนาะ
บ่คิดว่าสิเอิ้นอ้ายเข้าร่มแหน่บ่ให้อ้ายยืนตากแดด
<laughs>
ซังคนเดะวะเมื่อคืนนี้คนหลายคักดีใจเนาะดีใจคัก
แม่นครับ จนฮอดแจ้งเลย
จนฮอดแจ้งแหมสิว่ามื้อแลงก็สิหลายคักเขาเจ้าว่าแม่นอยากมาดูน้องฟอสตัวเป็นเป็นพะนะ
แม่นบ่ครับ <chuckles> ผมว่าบ่แม่นแล้วอันนี้ <chuckles>
ซุมนั้นก็หากะมาคือกันติซุมรถดำอะรถตู้
แม่นครับแม่น
จับรถตู้จับเด็กน้อย
รถตู้ มาแต่กลับ เขามาคือกันครับ
เออเห็นจอดอยู่นี่เมื่อกี้นี่ก็มาคือกัน ไปเบิ่งแล้วไปทางหลังเวทีเป็นจั่งใดหม้องอยู่หม้องเซาเรา
ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ ไปบ่
จั่งซั้นล่ะว่าสิย่างไปอยู่แต่เห็นเขาเจ้าอั่นอัวกันอยู่มิกเขาเจ้าสอบสวนอิหยังกันย่างไปเบิ่งจักคราวหล่อบ่พี่น้องผู้ใดว่าหล่อคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ
บ่มีคนเข้าไป
สู้ตอนสู้ตอนนั้นชีเปลือยบ่พี่น้อง
<chuckles>
ชีเปลือยนี่โหเฮ็ดไปเขาเจ้าว่า เจ้าก็หาหาเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะป๊าดเวทีเราสิเป็นจั่งใดมื้อนี้สามทุ่มพู้นแหล้วเบิ่งทรงแต่มื้อคืนก็ยังดึก เบิ่งพี่น้องคืบหน้า อันนี้อิหยังเกาะ ปากทางเข้าพานทองครับพี่น้องชลบุรี
รายละเอียดมันหลายนำเนาะ อ้ายว่าบ่
แม่น
รายละเอียดมันเยอะด้วย
จอก็หลาย
มัน
พล็อตไฟอิหยังต่างต่างมันมัน เนี่ย ยังมามีเสา อั่น ไฟอีกอยู่ข้างหน้าอีกอยู่สองอันพู้นน่ะ รวมแล้วสองฝั่งก็เป็นสี่ละสี่เสาแล้วพู้นน่ะยายไลเว้ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับอ้ายอ้ายลูก <laughs> <laughs>
บ่คันบ่แม่นคันบ่ด่าบ่แม่นข่อยเด้
พี่น้องตกก็จะแม่นบ่พาล้มให้
สวัสดีค่ะเดียวก่อนนะมาเดียวมาเลย
พู้นน่ะ ได้โทรโข่งย่างอ้อมทิพย์อ้อมแดน โทรมาหาผมว่าสิเอิ้นไปกินอั่นอาหารป่าพะนะว่า ผมก็หลับเนาะ ผมก็นอนหลับแหมอยู่แถวแถวโคราชแหม อาหารป่าทางไหนเกาะมื้อเช้านี้
เอาก็อยู่เทิงเขาอะเด้
โอ๊ย มันเสียดายคัก คือบ่นัดกันก่อนแหน่เนาะ
ขี่มามื้อเช้า ไอ้
ก็แทนที่สินัดกันเอ้า
เห็นเห็นปตทนั่นบ่ปตทที่ไอ้จอดบ่มื้อเช้าวะ
เออ ๆ
ผมมันมีร้านข้างๆมันบ่
อืม
บ้านนี้กำลังย่างเข้าแมวนอนอยู่เทิงโต๊ะแหมก็เลยหนี
โอ๊ย เสียดายเนาะ มันต้องนัดกันก่อนแหม มื้อนี้เรามื้ออื่นเช้าเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่าไปแหน่เนาะ มันสิได้เตรียมตัว
บ่รู้
อันนี้ฮอดจอดแล้วก็หลับ
จอดจอดนอนแม่นบ่
แม่นหลับเลยบ่รู้เรื่องเลย ปอทอ ไอ้ป๋อมแป๋มนอนก่อนอยู่ ปอทอก่อนหน้านั้นอีก โอ๊ย ป๋อมแป๋มคือสินอนเร็วแท้ บ่เป็นหยังดอกอ้ายนอนโลดว่าซั้นว่า ไปเราก็ได้ไปหาหม้องนอนคือเก่า คันซั้นอ้ายบ่ทันอยากนอนอ้ายขี่ไปอีกจักหน่อยก่อน พอออกมาได้แป๊บเดียวก็นอนคือกัน เนี่ยพี่น้องเรา มื้อแลงเราสิฮอดประมาณตีใด สอดแจ้ง ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้องครับ จากผู้จัดการเพิ่นว่าประมาณนี้ล่ะ สูสีกับมื้อคืนนี่ล่ะเนาะ สูสีกับมื้อคืนนี่ครับ เวลาทำการเวลาการแสดงเราก็สิประมาณกันนั่นล่ะเนาะ เริ่มเริ่มไหม ช่วงเริ่ม พี่น้องอยู่ใกล้เขตอิหยังก่อนนี่เขตหยังก่อนนี่ผู้จัดการ
ฮะ
พานทอง
วังทองหลาง
<laughs> เขตทางเข้า อ่า พานทองนะครับ
เอ่อพานทองชลบุรีเขตอมตะอมตะนคร
ชลบุรี ครับ มาครับหม้องเก่าหม้องเดิมนั่นล่ะหม้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามาลงนี่ล่ะครับพี่น้อง ที่เดิมที่เดิมจะได้ฝากติดตามนะครับ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ผู้ใดสนใจอยากเบิ่งแบบไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับก็ทักไปได้ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ แล้วก็สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับผมม่วนซื่นโฮแซวนำกัน เอาลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ